วันที่คุณก้าวเท้าสู่สังเวียนแห่งการสร้างฐานะ อย่ากลัวการกรำทุกข์ เพราะวันที่คุณหันกลับไปมองตัวเองในอดีตอีกครั้ง คุณจะพบว่าก้าวที่ยากที่สุดในชีวิต คือก้าวที่ทำให้คุณก้าวหน้าที่สุดในชีวิต และเป็นก้าวที่คุณกรำทุกข์ที่สุดในชีวิตเช่นกัน วันที่อุปสรรคย่างกรายเข้ามาหาคุณ อย่ากลัว แต่จงยินดี เพราะหลังจากที่คุณก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ นั่นคือความเจริญขึ้นในชีวิตคุณ อย่ากลัวการกรำทุกข์ และยิ่งไปกว่านั้น อย่ากลัวความล้มเหลว กรำทุกข์ได้ล้มเหลวเป็น เช่นนี้คุณจะได้รับโอกาส เพราะทุกข์จึงทะยานข้าม เพราะล้มเหลวจึงค้นหาต้นเหตุ คุณรู้ไหม ความราบรื่นและความสุขสบายจะทำให้คุณหยุดเดิน ทำให้คุณย่ำอยู่กับที่ และเมื่อคุณหันกลับไปมองคนอื่น คุณณตอนนั้นรั้งท้ายขบวน กรำได้ในทุกข์ที่คนอื่นไม่กล้ากรำ ทนได้ในอารมณ์ที่คนอื่นทนไม่อาจทน ทำได้ในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถทำ เช่นนี้จึงเสพสุขที่คนอื่นไม่อาจได้เสพ ตอนนี้มีพละกำลังอย่าเลือกความสุขสบาย คุณเลือกสภาพแวดล้อมของการเกิดไม่ได้ แต่คุณเปลี่ยนสภาพชีวิตให้ดีได้ ขอบคุณบทความดีๆจากนุสนบุ๊ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kaixin Pun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ